ถึงด่านบอสแล้วสินะ
คิดว่านายจะเอาชนะโจของฉันได้กันเหรอ
อ๋อแน่จริงก็เข้ามาสิ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจะเท่าไหร่
สอง
นายสู้โจทย์ของฉันไม่ได้แน่นอน สามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดบวกกับเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ตอบ ตอบ ตอบไม่ได้
ตายซะ
ในการบวกจำนวนหลาย ๆจำนวน แต่การตั้งบวกนั้นอาจทำให้เกิดปัญหาข้อผิดพลาดได้ก็คือการทด และการบวก เลขในใจที่มีตัวเลขมากกว่าหนึ่งหลัก จึงต้องใช้การคิดในใจเฉพาะเลขโดดเท่านั้น และ และถ้าผลลัพธ์เกินเก้าให้ใช้เขียนจุดแทน
นี่มันผลอะไรกันเนี่ย ว่านี่เป็นด่านบอส เฮ้ยทำไมเจอบอสไวจังเลย
เพื่อ คิดว่าเจ้าปราบโจรของฉันไปง่ายอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ
คิดผิดแล้ว หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สอง นี่มันอะไรกัน เจอโจทย์ของฉันน่ะเป็นไง สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบวกกับห้าพันหกร้อยสิบสอง
เฮ้ยบ้านะ
ครับจากโจทย์สามเก้าเจ็ดศูนย์บวกห้าหกหนึ่งสอง ดูหลักหน่วยก่อนก็คือสองบวกศูนย์เป็นสองหลักสิบคือเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดหลักร้อยคือเก้าบวกหกครับจะเป็นสิบห้าก็เลยใส่ห้าแล้วก็ทดจุดไปในหลักถัดไปครับหลักพันคือสามบวกห้าครับจากทดจุดก็เป็นจะเป็นเก้าแล้วแล้วก็คำตอบก็จะเลยออกมาเป็นเก้าห้าแปดสองครับ
จากนั้นอ่ะยังจะเอามาใส่ในด่านบอสอีกหรือ คำตอบคือ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง
ดูถูกเกินไปแล้ว จบข้อต่อไป หนึ่งสอง สามห้าห้า บวกกับสามห้าห้าสองห้า
ข้อนี้มันคิดยังไงวะคิดไม่ออก
อืมก็เซลสมองแล้วหนึ่งได้นะออกไปได้แล้ว
เอง
ถึงเวลาของฉันแล้วนะ เอ่อจากโจทย์สามห้าห้าสองห้าบวกหนึ่งสองสามห้าห้านะครับ เราจะมาพิจารณาหลักหน่วยก่อน โดยที่หลักหน่วยคือห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่งไว้ในหลักถัดไป คือใส่จุดเอาไว้ แล้วหลักสิบคือสองบวกห้าได้เจ็ดทดหนึ่งเป็นแปด หลักร้อยคือห้าบวกสามได้แปดส่วนหลักพันคือห้าบวกสองได้เจ็ดและหลักหมื่นคือสามบวกหนึ่งได้สี่คำตอบจะออกมาเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบครับ
และคำตอบก็คือ สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์
ฉัน ยังไม่จบแค่นี้นะ
ลูกน้องเนี่ย มันใช้ไม่ได้จริงๆหรือ
เจ้าน่ะสู้ข้าไม่ได้หรอก ความมืดที่แท้จริงได้เข้ามาสู่สิ่งนี้แล้ว โจทย์ของข้าน่ะไม่มีใครที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ของข้าก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสี่บวกกับสามแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บวกกับสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ได้เท่าไหร่
จากโจทย์นะครับสี่บวกสามบวกสี่ได้กับสิบเอ็ดใส่จุดตรงสี่แล้วเพิ่มในหลักต่อไปครับ สองก็จะกลายเป็นสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดได้ได้สิบเจ็ดครับแล้วใส่จุดตรงเจ็ดครับแล้วเพิ่มในหลักต่อไปครับ ห้าก็จะกลายเป็นหกบวกแปดบวกหกครับจะได้ยี่สิบใส่จุดตรงแปดกับหกครับแล้วในเพิ่มในหลักต่อไปครับหกก็จะกลายเป็นแปดครับแปดบวกแปดบวกหกก็ได้เท่ากับยี่สิบสองครับแล้วใส่จุดตรงแปดกับหกครับแล้วในเพิ่มในหลักต่อไปครับแปดก็จะกลายเป็นสิบครับแล้วก็บวกเก้าบวกสี่ครับ แล้วก็ได้เป็นยี่สิบสามครับใส่จุดตรงแปดกับสี่ครับแล้วเพิ่มในหลักต่อไปครับหนึ่งก็จะกลายเป็นสามแล้วก็บวกสามครับจะได้เท่ากับหกครับได้คำตอบเป็นหกแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดสิบเอ็ดครับ
คำตอบก็คือ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง
Damage แค่นี้มันเล็กน้อย โจทย์ข้อต่อไปของฉันคือ สองแปดหกสี่สามหนึ่งจุดเจ็ดเก้า บวกกับห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่สามบวกกับเก้าแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสามจุดหนึ่งหก คำตอบคือเท่าไหร่
ก็จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ต้องดูจากหลักสุดท้ายก่อนนะครับ ก็คือทศนิยมหลักที่มีค่าน้อยสุดนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าบวก ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วก็บวก ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ในที่นี้ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ก็เติมจุดไว้ที่สามนะครับ แล้วก็เขียนแปะไว้ แล้วก็จุดก็จะเอาไว้ทดนะครับ ต่อมาก็จะดูที่หลักต่อมานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ทดมาหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่งจุดสามนะครับ แต่หนึ่งก็ทดไปนะครับ เขียนเป็น ศูนย์จุดสาม ไว้ ส่วนหลักต่อไปนะครับ เอาหนึ่งทดก็จะเป็นสองบวกเจ็ดบวกสามครับ ในที่นี้ได้สิบสองครับ แล้วก็เติมจุดไว้ครับ ทีนี้หลักต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสามครับ จุดที่จุดไว้ก็เอามาทดนะครับ เป็นสี่บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งครับ จะได้หกเลยครับ ตรงนี้ไม่มีจุดนะครับ ก็เลยไม่ต้องทด แล้วก็ ต่อไปนะครับ จะเป็นสี่บวกหนึ่งแล้วก็บวกห้านะครับสี่บวกหนึ่งบวกห้าได้สิบนะครับ ก็เลยเขียนศูนย์แล้วก็จุดไว้จุดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหกบวกเก้าแล้วก็บวกหกนะครับ แต่ว่าหกต้องทดมาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดบวกเก้าบวกหกครับ ได้ยี่สิบสองครับ ตอนนี้ก็เป็นยี่สิบสองก็เลยต้องใส่สองแล้วก็จุดสองจุดนะครับ แล้วก็ หลักต่อไปก็จะเป็นแปดบวกแปดแล้วก็บวกแปดนะครับ แต่ว่าแปดมีจุดสองจุดก็เลยทดมาสองครับ ก็จะกลายเป็นสิบบวกแปดบวกแปดครับ ในที่นี้ได้ยี่สิบหกครับ ก็จะใส่หกแล้วก็เติมจุดสองจุดครับ ต่อไปก็จะหลักสุดท้ายแล้วครับ ก็คือสองบวกห้าแล้วก็บวกเก้าครับ แต่ว่าสองนะครับ มีทดมาสองจุดครับ ก็จะกลายเป็นสี่บวกห้าบวกเก้าครับ จะได้สิบแปดครับ ตอนนี้ก็ใส่จุดก็ได้ครับ แล้วก็ไปเติมหนึ่ง แค่นั้นเลยครับ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นแล้วก็หกสิบสองจุดสามแปดครับ
เป็นเป็นไปไม่ได้
Yes ชนะแล้วเจ้ามอสกระจอก